ขนมจีบ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ขนมจีบอร่อยที่สุดในโลกเลย
ใช่ครับ
อ่า อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากๆเลยไหม
อร่อยมากๆ ใช่
<laughs> อ่า ฝีมือแม่ทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ย <laughs> อือหือมันอร่อยมากๆเลย
ใจ จิมุมมันไม่นะ
ว้าวว้าวว้าว
สีนี่ดูหน่อยอะไรมันผม
ครับผม
นี่ไงนี่ ไม่ออกมานี่ไง
โอ้โหขนมจีบฝีมือแม่อร่อยไหมครับ
อร่อย หมดแล้ว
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 โอ้โหเกลี้ยงเลย
เที่ยงเลย
ว้าวน้องเชออร่อยไหมคะ
อร่อย
น้องเชอได้กินกี่ลูกลูก
จิดู
ฮะ
จิดู
ได้กินสองลูกเอง ที่เหลือ แชมเปญกินหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะไม่หนักพอ ไม่หนักพอ
<laughs> อ่า ขนมจีบแม่ทำเอง ว้าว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 
ไม่หนักพอไม่หนักพอ